มาแม่ สามคนบ่มีไหนมา
มาทุกคนมาเบิ่งน้องสาวเพิ่นโอ้ยดุมันขนาดเนาะสาวลาวเขาเนาะ น้องสาวยังนี่
แล้วค่ะ ตุ๊กตา
น้องสาวตุ๊กตา ตุ๊กตาบาร์บี้เนาะ
บ่มีบาร์บี้
ตุ๊กตานาราเนาะ เลิกโรงเรียนมาเลยมาขุดดินนี่บ่
เขาเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วโอ้ย
จบเมื่อกี้นี่
จบ
ปีเมื่อกี้นี่
โอ้
มันน้อยพอบอกมันบ่เป็นตาจบ
ก็จะว่าอยู่ได้น้องยังเด็กอยู่ อายุจักปีแล้วสะ
เก้า
สิบเก้าปีแล้ว เนาะทุกคนสาวลาวดูมันขนาดนะทุกคนเอ้ย
พอแล้วนะ
โอ้
อย่าเท่าไหร่นะ
เอาอีเกตหน่อยเอ้า
ดุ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  ดุขนาดเลย
โอ้ ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ของเฮาบ่ให้ลำบากเลย
<laughs> เอาเอานี่บ่ได้ลำบากเลยบ่เอาเฮ็ดเองเบิดบ่
เฮาลำบากพอ
อืม
อ๋อ
ผู้ชายต้องสบาย
นี่
โอ้
ใจเด้ ใจเพิ่นไปนะผู้ชาย
เออ
ต้องสบายนี่
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
ผู้ใดเอาไปนี่บ่ผิดพลาดเลย แล้วก็ เบิ่งน้องเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดเวียกนะ
อืม
น้องบ่ให้เฮ็ดเลย
บ่ให้เฮ็ดเลยบ่ให้ยุ่งเลย
บ่ให้ยุ่งเลย
ที่ ที่จริงนะ เราบ่มาซอย
<laughs> เออ อ่ะรอบที่เท่าไหร่นี่ รอบที่
รถที่หมู่บ้านนี่
<laughs> รอบที่เมื่อวาน <laughs>
รถจะวิ่งแตกว่ะ
อย่างหัวปะ โอ้ขนาดอยู่ร้อนยังไหวเนาะ
โอ้ยสาวมัน มันนัก
เก่งหลายเก่งหลายดูมันขนาดสาวลาวสาวเมืองไซโพทอง สาวไซโพทองกองเข้าใหญ่ กองเข้าใหญ่
เมื่อนานพักพอเมื่อวัน
โอ้เฮ็ดอยู่ไส โอ้เฮ็ดสวนผักพร้อมอีก
ไปไปขุด
เก่งหลายเนาะเก่งหลายเนาะ
เมื่อยคือบ่ถามเฮาว่าเมื่อยบ่
เออเดี๋ยวเขาถามแต่จะค่อยถาม
ไอ้กาวบอกให้เฮาพักแน่ บอกให้เฮาพักแน่
ปล่อยพักบ่
เออ
ถ้าผมบอกนี่ผมพักเลยนะ ต้องบอก
เอาเอาเมื่อยแล้วพักก่อนพักก่อนดิไปเช้าแล้ว
เออถูกต้องเลยแหละ
เบิ่งเบิ่ง กายเครื่องเลยนี่เพิ่นขนไปนี่
สองคันรถ
ของดินนี่บ่สองคันรถ โอ้มึง กายเครื่องมาแล้ว เก่งเก่งยอดเลย ผู้หญิงที่แข็งแกร่ง
<laughs> เก่งเก่งขนาดเลย
เมื่อย
เมื่อยปะ
ปิดกล้องเลยมาขนดิน
ปิดกล้องเลยคนดินเอ้าคนดินก่อนเด้อ
เออเอาเอา จัดการไอ้เก้า
ทางยากบ่ ไปอะนะคะ
บ่เนาะบ่ยาก
นี่บ่ยากอยู่เด้
ฝุ่นบ่มีเพราะมันบ่บ่ค่อยมีรถพร้อม
บ่มีพุ่นนะ รถบ่รถบ่มีหลาย
รถบ่สวน
คำเข้าไปอัน จัดนาสากอยู่บ้านสมสมบูรณ์มันทางยากเข้ากับบ่ไป
โอ้
เฮ็ดนาสากถ่ายรูป
เอ้าเป็นจังไดละ
เมื่อย
เหนื่อย
เมื่อยเอ้ยเมื่อย
คำเจ้าส่วนลมคำบ่ส่วนลมเฮาก็บ่เมื่อยแหละ
นั่นเนาะ
เบิ่งเล็บคำบ่งามให้เฮ็ดให้เฮ็ด
โอ้ยน้องดุขนาดเลย
โอ้เล็บงาม
อืม
เล็บรุดซะเนาะ
น้องเนาะ น้องดุขนาดทุกคน เมื่อย เมื่อยผู้บ่าวเอ้ยอยู่ใส่เด้มาช่วยน้องเด้ตอนนี้เลยนี่เนาะตอนนี้เลย
ผู้บ่าวก็มาแล้ว
เอฟซี
ฮะอยู่ใส่อยู่ใส่ เอฟ ซี
เอฟ ซี กับบ่ลงมาซอยเลย
เออห้องดู
เอฟซี บอกห้อง
ลองห้องเราเบิ่งดู
เอ้ย คนดินยากว่ะ เอิญยาเอิญซ่าแถวะ
มามามาพี่มาพี่ผู้เบ้า นี่นี่ ผู้เบ้าเอ้ย ผู้เบ้ามาพี่พี่พี่นี่ มานี่มานี่ผู้สาวห้องมานี่มานี่
เขาเป็น เอฟ ซี อยู่ TikTok
โอ
อืม้
คนดังแม่เลยนี่แหละ
โอ้ มี เอฟ ซี เนาะ
มายังมาตัดผมบ่
แมน
โอ้
ได้ส่ง TikTok เนาะ
ตุกตา
เฮ้ยเอามาโซดู
เอามาโซ่ดูมาโซ่ดู
ไอเห็นอยู่
โซกอะ
ไอ้ยังบ่เห็นอยู่
มันเห็นแต่เงาต้นไม้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ๊กตาพิมพ์
มัน
ส่งมา
ตุ๊กตามาก็เห็น
สะท้อนกับ ตรง